สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนู มาดูกันซิว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับชาวธนู ประจำสัปดาห์นี้บ้าง ไพ่ตัวตนของชาวราศีธนูก็คือ เจ็ดไม้เท้า การต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณต้องฝ่าฟันกับอุปสรรค ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องงานนะ ชาวราศีธนู คุณมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณ หรืออาจจะมีอุปสรรคกับ ผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานที่ เขาเรียกอะไรนะ มี คู่แข่งเยอะเกี่ยวกับเรื่องงานชาวธนู หรือมีอุปสรรคปัญหา ส่วนไพ่ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกก็คือ6ถ้วย เป็นลักษณะของ เพื่อนเก่า คนรักเก่าแฟนเก่า หรือ ความรู้สึกเก่าๆ หรือแม้กระทั่งถ้าชาวธนูทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่ ก็ อาจจะ มีการอยากจะง้อขอคืนดีกันก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือการคิดถึงความหลัง หรืออาจจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานเป็น10ปี อยู่ๆก็เจอกันก็เป็นได้เช่นกัน หรือแม้แต่เพื่อนเก่ามาง้อขอคืนดี อันนั้นก็เป็นได้เช่นกันเนาะ ชาวธนู หรือแม้แต่ธนูบางคนน่ะ ไอ้6ถ้วยเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักนี่อาจจะเป็นไปได้เลยว่า คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอ คนรัก ที่ถึงขั้นตามมาจากอดีตชาติเลยก็ได้อะนะ สิ่งที่คุณคาดหวัง เดท การจบ กับอะไรบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ การจบกับชีวิตเดิมๆ เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือ การที่ชาวธนู อาจจะต้องผ่าน ปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่คุณก็คาดหวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี อุปสรรคปัญหานั้นจะไม่มีผลอะไรกับการดำเนินชีวิตของคุณ คุณจะผ่านมันไปได้ ก็เป็นได้เช่นกัน นั่นคือสิ่งที่ชาวธนูคาดหวัง ส่วนไพ่ The Hierophant หมายถึง อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วของคุณเนี่ย เป็นช่วงชีวิตที่เรื่อยๆเรียบๆ ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล ถ้าคุณมีปัญหา ก็จะมีคนช่วยชี้แนะแนวทางให้คุณ หรือถ้าคุณเดินทางไปไหนคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่าไพ่ Hierophant เป็นไพ่ สังฆราช หรือภาษาบ้านเราก็เป็นไพ่พระคุ้มครอง ส่วนอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานชาวธนู10เหรียญ อย่างที่แม่หมอเคยบอกไว้ แต่ละบุคคล ฐานะอาจจะไม่เหมือนกัน บางคน อาจจะมีฐานะการเงินที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดี ครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์ดี แต่บางคน อาจจะมีปัญหาด้านการเงิน มีรายจ่ายมากในครอบครัว หรือมีหนี้มีสินเยอะ อันนี้ก็เป็นได้เช่นกัน คือมันจะเป็นทั้งบวกและลบ แม่หมอก็ขอบอกทั้งสองแนวทางเนาะ เพื่อนๆคนไหน ก็ ที่ ปัญหาครอบครัวเป็นแบบไหนดีหรือไม่ดีก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะ มีรายจ่ายมากในครอบครัว บางคนก็อาจจะมีความมั่นคงในครอบครัวมากขึ้น แต่บางคนก็อาจจะครอบครัวไม่มีความมั่นคงเลย คือ มีปัญหาหนี้สินอย่างหนัก แล้วแต่ แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือสองไม้เท้า ชาวธนูคุณจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่อง งาน สื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานกับต่างประเทศ หรือคุณจะมีโอกาสทำงานเป็นทีม ได้พูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารงานกับต่างประเทศ หรือการทำงานเป็นทีม หรือการที่ชาวธนูบางคนนะอาจจะต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง อย่าเอาตนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะ อันนี้ก็เป็นได้เช่นกัน ไพ่อาจจะทั้งแนะนำด้วย ทั้งเตือนด้วย สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ5เหรียญ คุณมีปัญหาด้านการเงิน หรือถ้าเป็นด้านความรู้สึกอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายก็เป็นได้เช่นกัน คือตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนอ่ะ คือไม่มีใครสามารถยื่นมือเข้ามาช่วยคุณได้เลยนะเวลาเนี้ย ไพ่คำแนะนำ ว้าว เป็นไพ่ที่ดีนะ ไพ่คำแนะนำเนี่ย ไพ่บอกว่าสี่ไม้เท้า คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องการงาน หรือในเรื่องธุรกิจเล็กๆที่คุณทำอยู่นะ ชาวธนู หรือแม้แต่ชาวธนูบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้สร้างบ้านใหม่ ซื้อบ้านใหม่ หรือการสร้างกิจการเล็กๆเป็นของตนเอง สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ The Devil อ้าว ถ้าไพ่ Devil ขึ้นมาเนี่ย แม่หมออยาก จะขอแบบ <coughs> อยากจะขอพูดแบบว่า อาจจะเป็นตัวของชาวธนูเองก็ได้ที่อาจจะมี สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆเนี่ย อาจจะเป็นปัญหา มีปัญหาเรื่อง รักสามเศร้า มีปัญหาเรื่องอบายมุข มีปัญหาเรื่องทะเลาะวิวาท อันนั้นหมายถึง ชาวธนูเองนะ คือแต่ละคนแต่ละเคสก็ไม่น่าจะเหมือนกันเนาะ ที่แม่หมอพูดมาเนี่ยก็อาจจะตรงกับใครบ้าง ก็คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆเนี่ยคือชาวธนูบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าอยู่ คือ รักโลภโกรธหลงอาจจะยังมีอยู่ หรือแม้แต่ มี คนมาชวนคุณทำในสิ่งที่ ผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย หรือคุณเป็นพวกบ้าวัตถุ หรือแม้แต่ อาจจะมีการทะเลาะวิวาท คือเป็นคนโมโหร้าย เป็นคนใจร้อน อันอย่างที่สองก็คือสิ่งที่ชาวธนูคิดอยู่ในใจ อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องของคนรอบตัว คู่ครอง คนรัก ที่แบบว่า คนรักของคุณอาจจะ มีเรื่องรักโลภโกรธหลง มีเรื่องอบายมุขเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิต แล้วคุณอยากให้เขาลดละเลิก แต่ <coughs> เขาอาจจะยังทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะ ก็ชาวธนู ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจนะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ คือบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวคุณเองอะที่เป็นคนรักโลภโกรธหลง เรื่องกิเลสตัณหาหรือเรื่องยึดติดกับวัตถุหรือใดๆก็ตามแต่ คุณอาจจะคิดถึง คนรักคู่ครองของตัวคุณเองที่อาจจะรักโลภโกรธหลง อบายมุขกิเลสตัณหา หลงวัตถุหลงไหลในวัตถุหรืออะไรก็ตามแต่น่ะที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีน่ะ หรือแม้แต่มีเพื่อนมาชวนคนของคุณคนรักของคุณไป ทำเรื่องผิดศีลธรรมอะไรแบบเนี้ย คุณก็อาจจะคิดว่า มันเป็นไปได้ไหม ไอ้คนที่มาชวนคนรักคุณไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่นน่ะมันเป็นธุรกิจสีเทาไหมเป็นธุรกิจผิดกฎหมายไหมอะไรแบบเนี้ยคุณก็อาจจะคิดแทน คนรักคู่ครองของคุณก็ได้ไม่ใช่แค่ ตัวคุณอย่างเดียว ที่แม่หมออธิบายมาหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะคะไพ่เดวิล สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ แต่ว่าไพ่ใบสรุปของชาวธนูเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ The Sun ก็คือไพ่ The Sun ก็คือคุณจะมีชื่อเสียงเกียรติยศในสังคม คุณจะได้ไปยืนอยู่แถวหน้าหรือแม้แต่ชาวธนูบางคนอาจจะมีโอกาสได้กระทบไหล่ดารากระทบไหล่คนมีชื่อเสียง หรือคุณอาจจะมีโอกาสมีบุตรตั้งครรภ์มีบุตรนะ บุตรชาย ที่น่ารัก The Sun เป็นไพ่ที่ดี มีความมั่นคงในชีวิตการงานการเงิน มีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคม หรือได้กระทบไหล่คนที่มีชื่อเสียง โอเคค่ะชาวธนู แม่หมอขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอ และขอขอบคุณพี่น้อง ชาวสปป.ลาวที่เข้ามา ชมคลิปและติดตามแม้กระทั่งพี่น้องชาวไทย และ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในลักเซมเบิร์กที่มา เข้ามาดูคลิปมากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอ ก็ขอให้สิ่งดีๆ ที่เพื่อนๆ ทำนี้จง กลับไปหาเพื่อนๆ ด้วยเถิด ก็ขอให้ติดตามเป็นกำลังใจกันไปแบบนี้ เรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายชาวธนู